สับกล้องกัน เฮ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างนี้วะเนี่ย อ้าวสวัสดีเพื่อนๆชาวชาวโซเชียลแคม นะครับวันนี้ก็ มีงานทำของเขาแล้วช่วงนี้ หลังจากที่ไลฟ์สดมาหลายหลายวัน นะครับทีมงานคุณภาพทีมงาน Intrend Design ป้ายตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับตัวป้ายตัวนี้ก็เป็นป้ายโครงเหล็กธรรมดาธรรมดาง่ายๆนั่นแหละครับราคาไม่แพง แต่ทีเนี้ยไอตัวแผ่นด้านหน้าเนี่ยก็คือใช้เป็นแผ่นพาร์ทบูดเนื้อเซรูก้า เนื้อที่เป็นเนื้อกันแดดกันฝนนะนะครับ เนื้อมันจะแข็งน้ำหนักมันจะหนักมากกว่าปกตินะครับ ช่วงนี้ซื้อหลายร้านไอตัวพาร์ทบูดอ่ะคือบางร้านก็บอกเนื้อภายนอกเนื้อภายนอกแต่ถ้าเกิดเอามาใช้จริงๆอ่ะคือ ผมว่านะมันต้องวัดกันที่น้ำหนักแล้วตอนเนี้ยน้ำหนักของไอ้แผ่นตัวเนี้ย มันจะบอกเลยว่าน้ำหนักเท่าไหร่ยิ่งหนักยิ่งดีนะครับตัวนี้ผิวหน้ามันก็จะแข็งมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนแอปหน่อยแอปมันฟุ้งฟิ้งเกินไป อะไรวะเนี่ย ค้นหาใบหน้าด้วย เปลี่ยนแอปหน่อยเปลี่ยนแอป เปลี่ยนแอปก็ไม่ได้ละเอาดูแอปนี้แหละ ทีนี้ไอตัวป้ายตัวเนี้ยคือมันจะ คือเอาง่ายๆที่ผมมามาดูเนี่ยก็คือผมกลัวด้านหน้ามันเป็นแผ่นพาร์ทวูดบางๆก็คือลูกค้าเขาสเปคเอาไว้แค่ห้ามิลนะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยแผงเนี้ยเป็นกระจกทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งในการติดตั้งเนี่ยบิ๊กบิ๊กเอาไอ้แผ่นกันนั้นมากันให้อีกที ตุ๊รอแป๊บนึง ซึ่งไอตัวงานเนี่ยติดตั้งอ่ะมันก็ติดทั่วๆไปมันก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าครั้งเนี้ยคือ ข้างหลังมันเป็นกระจก ทีเนี้ย จุดที่จะติดเนี่ยก็ดันเป็นฝ้ายิบซ้ำอีกซึ่ง ก็เหล็กที่ใช้เนี่ยเราก็ต้องมาเชื่อมเข้ากับไอตัวบีมด้านหลังหมดเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อผมเป็นกังวลที่ว่าเอ้ยถ้าเกิด คือด้านหลังป้ายเนี่ยเราทำเป็นขา ขายื่นเหล็กฉากขนาดนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่ง ก็มีความหนาพอสมควรผมมากลัวไอ้ไอ้ขาด้านหลังเนี่ยตอนยกขึ้นไปเนี่ยมันจะไปแทงกระจกเขาแตก อันเนี้ยคือกลัวเรื่องแรก กลัวเรื่องสองก็คือตอนยกขึ้นไปอ่ะ หน้าเนี่ยมันจะมาถูหน้าป้ายเนี่ยมันจะมาถูกับนั่งร้านนะครับถ้าเกิดหน้าป้ายมาถูกับนั่งร้านก็เจ๊งพะยะค่ะนะครับเจ๊งไม่ได้เลยเลยนะครับต้องมาซ่อม ทีนี้ก็ยกขึ้นไปก็ใช้ความระมัดระวังพอสมควรนะครับ บิ๊กแผ่นล่างปิดข้างล่างด้วยเด้อ ตู้รอแป๊บนึง แล้วก็ชุดนี้ก็เราก็ทำขาเอาไว้นะครับด้านบนสี่จุดด้านล่างสี่จุด ก็คือด้านบนเนี่ยเราก็เชื่อมขาเนี่ยเชื่อมติดเข้ากับตัว บีมเขาเลยทีเนี้ยเราก็ทำเป็นแป้นต่อจากบีมเนี่ยเราทำเป็นแป้นแป้นมารับไว้ก่อนแป้นรับขาเราก่อนทั้งทั้งหมดแล้วเราถึงจะยกป้ายเนี่ยขึ้นไปสวม ทีเนี้ย ไอระยะแป้นที่จะรับป้ายเราเนี่ยคือ ไอแป้นที่อยู่ด้านด้านหน้างานที่ติดกับตัวบีมเขาเนี่ยคือระยะตรงนี้ต้องวัดแบบพอดีเป๊ะเลยเพราะว่าเวลาเรายกขึ้นไปสวมอ่ะ มันจะสวมได้พอดีและไอ้แป้นตัวนี้ต้องเป็นแป้นที่รับน้ำหนักเราด้วยนะครับก็คือเป็นเป็นเหล็กฉากอะ รับขาป้ายเราไว้นะครับเหล็กฉากก็ใช้แบบหนาเลยนะครับพอยกขึ้นไปปุ๊บก็ สวมเข้าไปในไอ้ตัวเหล็กฉากที่เราเตรียมเอาไว้แล้วมันก็ไม่มีปัญหานะครับก็ คิดว่าน่าจะจบเรียบร้อยแหละเพราะว่าที่ผมมาดูก็คือเป็นห่วงเป็นห่วงเรื่องกระจกด้านหลัง ถ้าเกิดแตกไปบานหนึ่งก็คืองานนี้ทำฟรีนะครับทีนี้ก็ ถือว่างานเรียบร้อยผ่านฉลุยไม่ไม่มีกระจกแตกไม่มีอะไรนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงานลักษณะแบบนี้คือ เป็นกังวลว่า มันจะต้องมาโดนกระจกพวกนี้แนะนำว่าให้มาดูกับตานะครับเผื่อว่ามีทีมช่างมา ก็แล้วแต่ทีเนี้ยเราต้องมาดูกับตาว่าเอ้ย ต้องมาระวังเองอ่ะเพราะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บ มันไม่มันไม่มีใครผิดผลสุดท้ายก็คือเราจะเจ๊งเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้คิดว่า เรื่องการติดตั้งให้ระวังเรื่องกระจกด้านหลังนะครับกับ แผงหน้าป้ายนะครับก็ไม่มีอะไรมาก ก็คือ ราคาถูกป้ายราคาไม่แพงถ้าเกิดว่างานมันเจ๊งขึ้นมา งานมันมีปัญหาขึ้นมาคือ เราก็ขาดทุนนะครับช่วงงานช่วงนี้ก็คืออยู่กันแบบงานพอพอมีไปนะครับงานพอทำได้นะครับไม่ได้กำไรอะไรมากมายเท่าไหร่ให้พอมีงานทำกันนะครับ ตัวพวกนี้ก็ พื้นหลังเนี่ยเป็นพาร์ทวูดห้ามิลนะครับส่วนตัว อักษรตัวโลโก้อะไรพวกนี้ก็ใช้เป็นพาร์ทวูดสิบมิลให้ลูกค้านะครับเป็นเนื้อหนาเนื้อแข็งหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเผื่อว่าใครกำลังจะติดงานลักษณะแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับก็ระวังนะครับ เผื่อลูกค้าจะดูคลิปนี้ก็ถ้าเกิดจ้างช่างทำป้ายมาก็ให้บอกว่าต้องระวังกระจกเขานะครับส่วนร้านทำป้ายถ้าเกิดจะมาติดแบบนี้ก็คือให้ระวังกระจกกับระวังหน้าป้ายนะครับแค่นั้นเองนะ ก็ประมาณนี้นะครับมีคำถามอะไรที่คิดว่าจะติดป้ายแบบนี้แล้วแล้วกลัวจะมีปัญหาก็แจ้งมาได้ ป้ายตัวนี้ก็ไซส์ของมันเนี่ยก็ยาวห้าเมตรเจ็ดสิบเอ็ดเซน นะครับ รอยต่อของแผ่นแรกเนี่ยรอยต่อของไอตัว สีแดงเนี่ยเวลาเวลาแบ่งงานอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะ เวลาแบ่งงานชิ้นแรกเนี้ยคือด้วยตัวพาร์ทวูดมันมีรอยต่อนะครับถ้าเกิดเป็นงานวาง layout อย่างเงี้ย แนะนำว่าไอ้รอยต่อสีแดงแผ่นแรกเนี่ยคือเป็นพาร์ทวูดแผ่นหนึ่งไปเลยนะครับชิ้นหนึ่งไปเลยแล้วคุณไม่ต้องโป๊ะนะครับ คุณก็ติดสติกเกอร์ ชิ้นนี้เต็มๆไปเลยซึ่งรอยต่อตรงเนี้ยมันมองไม่เห็นอยู่แล้วถูกต้องไหมครับอ่า พอมาชิ้นสอง ชิ้นสองก็รอยต่อก็มีหน่อยนึงนะครับด้านล่าง รอยต่อก็นิดนึงแต่ว่าตอนเคลื่อนย้ายมาเนี่ย อ่ารอยต่อมันจะอยู่ตรงช่วงนี้นิดเดียว คือเราอะโป๊มาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเวลามาติดจริงเนี่ย ขึ้นรถมาเนี่ยเหล็กมันไม่ได้มีสองโครงอ่ะมันไม่ได้เบิ้ลสองโครงเวลายกขึ้นมามันก็ เหล็กโครงเดียวครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูสันด้านข้างนะเหล็กโครงเดียว เหล็กโครงเดียวแบบนี้เลย เวลาขึ้นรถมาเนี่ยคือต่อให้โป๊ดียังไงก็คือเวลายกรถขึ้นมามันก็จะมันก็จะพลิกมันก็จะแอ่นตามเหล็กหน่อยนึงมันจะแอ่นขึ้นแอ่นลงนิดนึงนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาติดเนี่ยก็คือ ก็ให้แนะนำว่าเอาสีโป๊มาเผื่อหน่อยนึงก็คือเก็บตรงรอยต่อ ที่หน้างานอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะประมาณนี้ แล้วก็เวลาเชื่อมก็เอาแผ่นอันนี้สำคัญนะครับก็คือหาแผ่นอะไรสักแผ่นหนึ่งอะมาปิดกระจกเอาไว้ไม่ให้กระจกเขาไหม้นะครับก็คือช้อน เปลวไฟเนี่ยช้อนออกไป นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดกระจกมันไหม้ปุ๊บนี่มันก็แก้ไม่ได้นะครับ ก็เสียหาย อย่างน้อยๆให้มีไว้หน่อย อ่ะประมาณนี้ นะครับฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับ แหมวันนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้โอเคครับสวัสดีครับ